คาถาบูชาหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี คุ้มครองป้องกันภัย โชคดีมีสุข ร่ำรวยร่ำรวย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา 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 คุ้มครองป้องกันภัย โชคดีมีสุข ร่ำรวยร่ำรวย สาธุ สาธุ